สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เช้าวันจันทร์นะครับ เราอยู่ที่ตลาดดอนทอย อำเภออากาศอำนวยนะครับผม เช้าวันนี้ก็ตลาดวัวนะครับผม มากันก็เยอะแยะอยู่นะครับผม มีทั้งบราห์มัน มีทั้งชาโลเล่ แม่ลูก วัวไทย มีหมดนะครับ ทั้งวัวเลี้ยง วัวเนื้อ มีหมดนะครับผม เนี่ยคือบรรยากาศครับ เช้านี้ก็อากาศจะเย็นสักหน่อยหนึ่งครับ มีกองไฟครับ มีทั้งน้องแพะ น้องแพะก็มาด้วยนะครับผม ใครสนใจที่อยากจะได้แพะไปเลี้ยงก็มีนะครับผม มีทั้งควายนะครับ นี่แม่ลูกก็มีนะครับ ควายเนื้อทุกอย่างครับผม ในตลาดให้เลือกสรรปันส่วนนะครับ ท่านใดสนใจจะได้แบบไหนก็อย่าลืมเข้ามาแวะนะครับ ที่ตลาดดอนทอย อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนครนะครับผม